หวัดดีนี่ม้าเองนะ วันนี้ม้ามา ช่วงหน้าร้อนซึ่งร้อนมาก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 ถึงที่มากที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็เลยจะมาทำเมนูคลายร้อนเป็นไอศครีมเฉาก๊วยแบบหน้าร้อนอ่ะนะมาตอนเด็กๆเนี่ยเรียกว่าเป็นเมนูคลายร้อนประจำหน้าร้อนของม้าอันหนึ่งเลย ถ้าเป็นคนจีนสมัยก่อนที่รุ่นม้านะก็เป็นคนจีนที่ก็หาบมานะแล้วใส่อยู่ในถังที่เป็นถังไม้อ่ะพอถังไม้แล้วก็เขาก็จะตักเอาตักแล้วก็จะใส่แค่น้ำตาลเนี่ยลงไปแล้วก็เฉาะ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 เท่านั้นเองนะสมัยก่อนก็ไม่ได้มีน้ำแข็งมีอะไรมากมายมาเดี๋ยวนี้ถึงจะใส่น้ำแข็งแล้วเวลากินก็รู้สึกว่ามันสดชื่นอ่ะแล้วในตัวเฉาก๊วยนี่มันก็มีเป็นพืชสมุนไพรเนี่ยเป็นพืชคลายร้อนของเรา ถ้าเป็นรุ่นม้าม้าคิดว่าเมนูเฉาก๊วยตอนนี้เหมือนกับเปลี่ยน generation อ่ะคือการที่กินเฉาก๊วยเนี่ยข้ามไปถึงรุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานที่เขาตอนนี้หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาทำเมนูเฉาก๊วยเป็นแบบหลายๆแบบขึ้นมา แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่มันดีขึ้นกว่าตอนที่ม้ากินเยอะมากเลย มาดูซิว่าม้าจะทำยังไงทำเฉาก๊วยทำไงให้อร่อยไปดูกันไป ไอศกรีมเฉาก๊วยของม้านี่เริ่มต้นจากที่ม้าจะทำ น้ำเชื่อมคาราเมลก่อนนะม้าก็ใส่น้ำตาลมาที่ม้าใช้น้ำตาลสีธรรมชาติทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นสีน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลอ้อย หนึ่งถ้วย แล้วม้าก็ใส่น้ำลงไป ผสมลงไปเลย นี่ ตั้งไฟสมัยก่อนม้านึกว่าเมนูนี้เนี่ยจะหายสาบสูญไปจากประเทศไทยเลยนะแต่พอมาครั้งหนึ่งมาไปเที่ยวไต้หวันเขาเป็นเหมือนกับว่าสร้างสรรค์เมนูเฉาก๊วยขึ้นมามีเฉาก๊วยเนี่ยที่มันเป็นพิสดารคนที่ไปเที่ยวไต้หวันเนี่ยมันไม่ใช่รุ่นเก่าๆแบบมานะมันเป็นรุ่นของพวกเธอแล้วเวลาเขากลับมาทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันกินเด็กเฉาก๊วยเป็นนะส่งต่อถึง generation ถึงเด็กวัยรุ่นของคนไทยเลยนะเด็กรุ่นนี้เขามีความคิดสร้างสรรค์ในการที่ทำเป็นเขาเรียกเฉาก๊วยนมสดก็มีหรือว่าเฉาก๊วยที่มีท็อปปิ้งใส่พวกรากบัวใช่ไหมหรือว่าใส่เป็นพวกแปะก๊วยก็มีกลายเป็นว่าทุกอย่างเป็นท็อปปิ้งหมดเลือกตามที่เราชอบใจจากเมนูที่เป็นธรรมดาเนี่ยมันทำให้เมนูจากหลักที่สิบบาทเมื่อก่อนม้ากินเฉาก๊วยเนี่ยหลักสิบบาทนะแต่เดี๋ยวนี้ม้าสามารถกินเฉาก๊วยแล้วก็อยู่ข้างนอกอยู่ในร้านนี่กินเป็นหลักร้อยได้แล้วนะเพิ่มมูลค่าจริงๆเลยเฉาก๊วยไม่หายไปจากโลกเราแล้วไม่ไม่หายจากประเทศไทยแล้ว ตอนนี้ม้าก็ผสม น้ำแล้วก็น้ำตาลเข้ากันแล้วม้าก็จะพักเอาไว้ให้เย็นก่อนอ่าระหว่างที่รอให้เย็นเนี่ยม้าก็จะไปทำตัวเฉาก๊วยเลยเนี่ยเฉาก๊วยที่ม้าเลือกมาวันนี้เป็นเฉาก๊วยที่มันมีความยืดหยุ่นได้ดีเนี่ยมันจะแข็งกว่านิดหน่อยเพราะว่าเราต้องการรูปทรงที่มันหั่นง่ายหน่อยนึงมันไม่เหมือนกับเฉาก๊วยที่ม้ากินตอนเด็กๆนะที่เขาหาบมาอย่างนั้นมันจะเป็นเฉาก๊วยที่นิ่มๆเป็นน้ำๆหน่อยๆนั่นอันไว้ใส่กับน้ำแข็งธรรมดาแล้วกินแต่วันนี้ม้าจะทำพิเศษหน่อยนึงม้าก็เลยจะหั่นเฉาก๊วยเนี่ยเท่ากับลูกเต๋านี่นะม้าก็จะตัด ถ้าใครมีความคิดสร้างสรรค์นะตัวเฉาก๊วยเนี่ยนะจะตัดเป็นรูปหัวใจก็ได้นะถ้าไปให้แฟนใช่เปล่า เวลาเรา in love นะเราทำเป็นรูปหัวใจ I love you กินเฉาก๊วยไปรู้สึกว่าโอ้สีดำมันก็เป็นสีแห่งความเข้มแข็งเลยนะ นี่ไงเสกขึ้นมาเลยเฉาก๊วยเต็มชามเลยนี่เห็นเปล่านี่ไงก็ได้เฉาก๊วยแล้วหลังจากที่ม้าเนี่ยหั่นเฉาก๊วยนะเป็นรูปลูกเต๋าเนี่ยแล้วม้าก็จะมาใส่อยู่ในพิมพ์ที่เป็นรูปดอกไม้เดี๋ยวนี้พิมพ์เนี่ยมันมีลายเยอะมากเลยนะที่ม้าไปดูเนี่ยวันนี้เขาเลือกมาแบบน่ารักหน่อยหนึ่งไม่ใหญ่จนเกินไปนะเวลาไม่ใหญ่เราก็ใส่เฉาก๊วยที่ประมาณกำลังพอดีพอดีเห็นไหม
วันนี้ไอศกรีมเฉาก๊วยหม่าม้าดูแบบวัยรุ่นมาก
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ม้าก็คบกับวัยรุ่นเยอะนะ ใช่ไหมแล้วม้าก็ดูหนังวัยรุ่นหมดแล้วเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็เป็นวัยรุ่นหมดอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ใส่ให้เต็มเลย เด็กรุ่นนี้เขามีความคิดสร้างสรรค์นะเอาเฉาก๊วยมาเจอกับพิมพ์ได้เลยแล้วพิมพ์เดี๋ยวนี้นะไม่ใช่พิมพ์แบบธรรมดานะมีรูปกุหลาบมีรูปสัตว์มีรูปหัวใจมีทุกรูปแบบเลยรักใครมีความรัก in love ก็ใส่รูปหัวใจปิ๊งปิ๊งไปเลยเราก็ราดน้ำเชื่อมเลยนะให้เต็มลงไปเลยนี่ ใส่เป็นคาราเมลเลยนะแต่ถ้าใครมีความคิดสร้างสรรค์มาเพิ่งนึกขึ้นมาได้ตอนนี้ใส่สองอันชันไปก็ได้นะใส่สีแดงสีเขียวแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะ แต่วันนี้ม้าใส่ของคาราเมลเนี่ยมันได้กลิ่นหอมเข้ากับเฉาก๊วยได้ดี หลังจากที่เติมน้ำตาลคาราเมลเรียบร้อยแล้วม้าก็จะไปใส่ในช่องฟรีซทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วเราจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งนี่เข้าตู้เย็นไปเลยสองชั่วโมง ระหว่างที่เอาไอศครีมเฉาก๊วยเนี่ยนะเข้าช่องฟิตเนี่ยม้าคิดไปคิดมานะม้าไปออกกำลังกายดีกว่าเพราะว่าพักนี้เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ออกกำลังกายแล้วคนก็คิดว่าการออกกำลังกายมันเป็นเรื่องยุ่งยากไม่ยุ่งยากสำหรับม้าไปไปตีแบดเลยดีกว่าเพราะว่าวันก่อนเดินไปตลาดไม่รู้จะทำอะไรซื้อแบดลูกบอลมาเลยทั้งแบดทั้งบอลจะเตะให้ดูเลยเนี่ยระหว่างที่ม้าทำรายการเห็นไหมเนี่ยม้าก็เตะบอลไปเรื่อยๆระหว่างที่ม้ารอไอศครีมเฉาก๊วยเนี่ยใครบอกว่าการออกกำลังกายต้องหาที่เยอะไม่ต้องนี่มีที่แค่นี้ก็พอแล้วมามาตีแบดกันระหว่างรอ <laughs> นี่ เห็นไหมเขาบอกให้ออกกำลังกายขานะเนี่ยผู้ใหญ่นี่แต่ทางที่ดีนะนี่ ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเราต้องมีความ safe ก่อนใช่ไหมนี่ นี่ นี่เห็นป่ะ นี่หมอบอกให้ม้าต้องออกกำลังกาย นี่ จับเอาไว้ดีๆนะ กด นี่ อ่ะไปแล้วเกือบได้ละไป ระหว่างนี้น่าจะเฉาก๊วยใช้ได้แล้วนะที่เราแช่เย็นเอาไว้เนี่ยไปดูกันซิว่าเฉาก๊วยของเราแช่เย็นแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง นี่ นี่ไง โอ้โหออกมาแล้ว นี่เป็นอย่างนี้เลยแข็งแล้วแข็งเรียบร้อยแล้วมีดอกอยู่ตรงกลางแล้วก็มีตัวเฉาก๊วยอยู่ตรงกลางเลยตอนนี้ม้าก็จะมาตกแต่ง ถ้วยของหม่าม้านะม้าก็ใช้แก้วแล้วก็เอาเฉาก๊วยเนี่ยใส่ลงไป หลังๆนี่ที่บ้านก็สั่งเฉาก๊วยมากินบ่อยมากเลยระหว่างช่วงหน้าร้อนเนี่ย ก็เลยเก็ตไอเดียว่าเรามาทำกันกินดูว่าเป็นยังไงหนึ่งสองเลยหนึ่งแล้วก็สอง สองครั้ง เรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นรูปร่างที่สวยงามมีดอกไม้หลังจากที่ม้าแกะจากพิมพ์เอ่อเรียบร้อยแล้วม้าก็จะเอาไอศกรีมเฉาก๊วยเนี่ยใส่ลงไปเลย นี่ คลายร้อนได้ดีมากในฤดูร้อนอันนี้เราจะผ่านฤดูร้อนนี้ไปด้วยกันด้วยการกินเฉาก๊วยเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ม้าจะมาทำเอ่อเกล็ดน้ำแข็งที่จะมาใส่ในตัวเฉาก๊วยเนี่ยเพิ่มความอร่อยเห็นเด็กวัยรุ่นกินจังเลยพี่คัทนี่ชอบสั่งมากเมนูนี้นะ โอ้ยนี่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 ใส่เลย อืม นี่
แล้วเราก็กินเลยฮะ
ยังยังยังต้องปิดก่อนตอนนี้ม้าก็จะมาปั่นตัวเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะนี่ อ้าวปั่นจนได้ที่เป็นเกล็ดหิมะแล้วก็เอาออกมาเป็นเกล็ดหิมะเลยเห็นไหม น่ากินความคิดสร้างสรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่าเรามีเวลาอยู่ที่บ้าน แต่งเพื่อความสวยงาม ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งเอ่อข้างบนน่ะ ใส่ด้วยเฉาก๊วย แล้วม้าก็ สาวหวานใส่น้ำเชื่อมคาราเมลเพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วเมนูคลายร้อนของหม่าม้าไอศครีมเฉาก๊วยนี่ เป็นไงน่ากินไหมดูสีสันแล้วก็ความหวานแล้วก็วิธีทำไม่ยากถ้าทุกคนเวลาหน้าร้อนเนี่ยให้นึกถึงเฉาก๊วยนะมันก็เย็นลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเวลาถ้าเรากินไปเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมเฉาก๊วยของ mama แล้วโอ้เฉาก๊วยเฉาก๊วยก็คือกลิ่นของเฉาก๊วยมันมีความหอมของรสชาติของสมุนไพรคือไม่ได้หวานมากนะพอกินแล้วมันพอดีพอน้ำแข็งอะไรลงไปแล้วอร่อยมากเฉาก๊วยนี่มันต้องกับน้ำตาลแดงจริงเลยนะก็ตัวเฉาก๊วยก็ขาดไปหรือน้ำตาลแดงเนี่ยขาดไปไม่ได้เหมือนกับหน้าร้อนที่ต้องมาเยือนเราทุกปีนะแล้วเราเราก็ต้องเตรียมเฉาก๊วยไว้กินไว้คลายร้อนไว้คลายทุกข์คลายโศกคือเฉาก๊วยคือคำตอบนะแล้วเราจะผ่านพ้นหน้าร้อนไปด้วยกัน อร่อยจริงๆไอศกรีมเฉาก๊วยของ mama เนี่ยทำง่ายมากเลยนะแล้วอย่าลืมไปลองทำดูกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้มาคอมเมนต์มาให้ mama ดูว่าหน้าร้อนอาหารบ้านไหนมีวิธีคลายร้อนยังไงแล้วต่อกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ก็มาก็ bye bye ไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่นะ bye bye ขอกินก่อนนะ Perfect.